สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับคลิปนี้เราก็เดินทางประมาณหนึ่งร้อยกิโลครับ ไปบ้านกวดครับ สวัสดีครับ หนาวมากครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เดินทางหนึ่งร้อยกิโลเพื่อไปหาทีมงานนะครับ ไป ปีใหม่นะผมได้ซื้อของขวัญซื้ออะไรไว้แล้วแต่ว่า ผมต้องไปนะครับต้องไปจับของขวัญนะครับโอเคครับ ขับมอเตอร์ไซค์ไปครับ ตอนนี้เราก็ถึงสี่แยกปราสาทแล้วนะครับว้าวรถทางนู้นเยอะมากแต่รถทางแบบวิ่งไปบ้านกวดนี่แบบไม่มีรถเลยนะแบบอย่างโล่งอ่ะท่านผู้ชม <coughs> ผมไม่คิดว่ามันจะโล่งขนาดนี้นะตอนแรกผมว่าจะไปเส้นดงรักนะครับแต่ว่าถนนทางนี้มันโล่งมันโล่งไงแล้วมันเป็นสี่เลนด้วยมันก็ปลอดภัยกว่าครับก็ไปทางนี้เลยครับเพราะว่าทางนู้นเป็นสองเลนครับมัน รถทางมันแคบครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วโอ้ มือแข็งอ่ะสองข้างอ่ะข้างเนี้ยแข็งคันเร่งแบบ <laughs> อย่างเงี้ย แป๊บเดียวเอง มันแรงเต็มเลย ประมาณ โทรออกมาหกโมงครึ่งตอนนี้ประมาณแปดโมง ก็ประมาณ ชั่วโมงกว่าครับ ชั่วโมงกว่า จากนู่นมานี่ก็ถือว่า ผมขับประมาณ แปดสิบร้อยแปดสิบร้อยประมาณนี้แหละครับไม่ขับไม่เกินร้อยครับ มันเร็วเกิน หลุมเยอะถนน รถจานโอ อ๋อสภาพพอ นี่นะครับผมล้างน้ำบาดาลมามันเปื้อนไง เนี่ยเป็นคราบเห็นไหม น้ำบาดาลจะเป็นคราบอย่างนี้แหละ ต้องเอาไปล้างคาเคครับ หรือมันก็นั่งเช็ดแต่ว่านั่งเช็ดมันก็ ไม่เท่าล้างคาเคหรอกล้างคาเคดีกว่า นี่หลุดหายแล้ว อืม ไม่มีใครอยู่บ้านเลย ฟีโน่เรา <laughs> จอด จอด จอดยาวๆมันจะได้ทำตีกระเดือนหน้าครับ เป็นไงบ้าง ต้องยกเครื่องลงเหมือนเดิมครับ ทำโซ่ราวลิ้น เมื่อกี้เจอวัยรุ่นอยู่แต่ว่า เออ ขับผ่านไงสวนแล้วก็เรียก แต่ก็ไม่จอดครับ <laughs> ต้องจัดทรงนะ ผมว่าถ้าเอาข้างหน้าลงเอ้ยเอาข้างหลังลงนี่สวยกว่านี้นะ เดี๋ยวไม่มีเวลาเลยครับ รุ่นนี้มันจะมีที่ชาร์จแบตแต่มันต้องแปลงหัวผมก็ไม่เข้าใจทำไมไม่ทำเป็น ยู เอส บี มาเลยครับ เนาะใครคิดแบบผมบ้าง <laughs> นี่หมวกผมนะครับพกมาคนเดียวแต่ว่าอันนี้ก็หมวกอีกใบ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันครับ โอ้รู้สึก เหนื่อยมากเลย เปื้อนหมดเลยอะรถเปื้อนในมันเลง นี่เปื้อนอะไรวะ ผมไม่อยากขับตามรถใหญ่ด้วยไงหินมันกระเด็นอะกลัวรถเป็นรอย ไม่รู้ว่ามีตรงไหนเป็นรอยไหมเช็คดูก่อน ไม่มีนะครับไม่มี แต่ไฟหน้าติดแมลงเต็มเลย เฮ้ย เมียวไม่ได้เจอกันตั้งนาน อืม เช็ดหน้า ตัวนี้ไม่มีอะไรนะ เอ่อ ระบบ control เวลาล้อหลังมันฟรีอ่ะมันจะล็อกเลยนะครับ อะไรนะเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย แมว แม่งเอ้ย เฮ้ย เป็นรอยวะเนี่ยโอ้โหจอดไว้ไม่ได้นะ <laughs> คิว คิวหน้าเป็นรอยหมดไอ้แมวดิ เฮ้ย โอ้ รถใคร แม่ง โอ้โหประเดิมเลยครับ ไม่น่าจะเป็นรอยหรอก หวาเซ็งเลยวะ น่าจะเป็นรอยขนอะไรเดี๋ยวไปล้างก็ดูรู้แหละ ทีหลังอย่ามา <laughs> ปีนรถพี่นะ บอกไว้ก่อน แมคโครน้อยก็อยู่อย่างเงี้ยครับ ยายมาแล้ว ยายสวัสดีครับ โอ้โห อยากลองเอาท่อนี้ไปใส่ พี ซี เอ็กซ์ อยู่ แต่ลูกคันนี้ลูกใหญ่กว่า พี ซี เอ็กซ์ อีกนะครับ พี ซี เอ็กซ์ มันตกเท่าไหร่หกสิบมิลหรือเปล่า แต่คันนี้ลูกใหญ่กว่าเสียงมันจะเป็นยังไงถ้าเอาท่อนี้ไปใส่ <laughs> เดินตบตบตบเหมือนกันละมั้งแต่ พี ซี เอ็กซ์ มันสี่วาล์ว มันจะเดินนิ่มกว่า นิ่มกว่าสองวาล์ว น้ำมันอะไรวะ เป็นไงครับ เองหยุดเลยนะเอง อืมอืมอืมดีเลย นี่กุญแจคันนี้อ๋ออยู่กับผม เนี่ยมันชอบปีนนะครับ แล้วเมื่อกี้เดิมรถผมอ่ะว้า ยับเลยครับ นี่รอยผมล้มวันนั้นวันนั้นเป็นวันอะไรวะ เฮ้ยวันนั้นวันนั้นเราวันนั้นผมทำอะไรวะลืมละ วันนั้นผมน่าจะขับรถไปไหนสักอย่างนี่แหละเออขับรถสตาร์ทตอนเช้าแล้วมันสตาร์ทไม่ติด วันนั้นผมจะเอาเจ้ายักษ์อะไปวิ่งอยู่นู่นวิ่งอยู่กับจันโออะไร แล้วทีนี้ <laughs> ผมบิดบิดให้น้ำมันอะมันลงใช่ไหมบิดคันเร่งไว้ แล้วกดสตาร์ทนิดหนึ่งปึ๊บแล้วมันดันติดครับ ตอนแรกอะผมกดสตาร์ทตั้งนานไม่ติดปิดคาบูแล้วก็ไม่ติดพอผมเปิดคันเร่งปุ๊บกดสตาร์ทปุ๊บปัง <laughs> เกือบคว่ำอะ <laughs> ดูแต่รถลอยไปเกือบถึงถนนอะเนี่ยอยู่ตรงต้นไม้นี่แหละแล้วรถแบบมันกระเด็นไปอยู่เกือบถึงถนนดำอะ แล้วผมแบบ <laughs> ผมก็กระเด็นไปตามรถ รถล้มทับขาเลือดครับไหนวะเนี่ยยังไม่หายเลยเนี่ย เนี่ย แล้วก็ ช้ำช้ำตรงนี้ แล้วก็ช้ำ ช้ำตรงแถวแถวแถวไหนวะรถมันทับอะแถวแถวนี้แหละ แล้วฝั่งเนี้ยฝั่งนี้ก็ช้ำเหมือนกัน <laughs> ลูกโตแบบนี้ครับสตาร์ทยาก แต่ไดสตาร์ทนี่มันแรงนะครับแต่ว่ากินแบตอยู่นะ สตาร์ทแช่ประมาณ ครึ่งครึ่งนาทีก็หมดแล้ว ถ้าเราแช่นะ แต่ถ้าเรากดปล่อยกดปล่อยก็ได้นานอยู่นะครับ ใจจริงๆอยากเอาไปทำเก็บแค่ชุดสีเนี่ยแล้วก็ ชุดล้อชุดปั๊มชุดบนเนี่ยแล้วเนี่ยเก็บใหม่หมดเลยนะ เนี่ยเก็บให้มันครบสวย แล้วก็ใส่แท่นยืดครับ แล้วก็ไปจอดไว้บ้าน ไม่ต้องขับครับ จอดไว้ นะครับ นานๆก็กลับไปก็สตาร์ททีเนี่ย ปลดประจำการ เนี่ย แบบนี้นะครับ นี่อันนี้รถคันแรกเราก็ต้องแบบ อันนี้เนาะ อันนี้รถ คันแรกที่ซื้อเองแต่นั้นรถคันแรกที่มีในชีวิต ดูอะแมวแม่ง เซ็งเลยวะ เป็นรอยไหมเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะผมเอาตัวไปกินข้าวก่อนนี่แน่เอาไปนะถ้าเอาไปจะดีมากเลยขับมาเมื่อเช้านี่ลมเข้าหน้าจนแสบตาเลยครับถ้าได้ตัวเนี้ยสบายเลยเมื่อเช้าผมใส่ตัวนั้นไง แล้วมันกระจกมัน มันยังไงวะมันมัน มันไม่ถึงคางอ่ะอืมเนี่ย มองแต่สมัยเรียนนะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับคลิปนี้